แบบนี้ก็มีด้วยบนโลก เตรียมดูแล้วครับผม แบบนี้ก็มีด้วย เดี๋ยวดูนะฮะว่ารายงานไปแล้วจะโดนไหม แต่แบบนี้ก็มีอ่ะ สังคมเกมสมัยนี้ มันทำด้วยอะไรกันวะ เล่นเพื่ออะไรอ่ะ อยากจะรู้ แต่มือไม่มีหรือไง เล่นควายๆอ่ะ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ หนักกว่านี้อีก โคตรเหี้ย มึงภูมิใจเหรอ เล่นแบบเนี้ย ฝากถึงไอ้คนเล่นด้วยนะ แบบเนี้ยมึงภูมิใจตรงไหนเนี่ย กูถามหน่อยเถอะ มึงภูมิใจตรงไหนปะ เล่นส้นตีนอย่างนี้เนี่ยดูแบนไปนะ เดี๋ยวดูส่งการแบนนะ ว่าจะโดนหรือไม่โดน ผมว่าไม่โดน อ่ะ เนี่ย เล่นขนาดนั้นแต่โดนแค่ แค่เนี้ย เพื่ออะไร โอ้โห กูละปวดหัว งั้นก็ขอจบคลิปตอนนี้นะฮะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วย อย่าลืม กดติดตามช่องผมไว้ด้วยก็ดี